เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าคุณลุงคุณป้านะครับที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก ต้องบอกว่าเป็น เกียรติเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่นำข้อมูลข่าวสารนะครับ ทางด้านเหรียญกษาปณ์ที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมหรือว่าร้านใหญ่ๆที่มีการประกาศรับซื้อหรือว่าบางครั้งครูโด่งไปเดินตามตลาดนัดเนี่ยเห็นราคาก็จะนำมาพูดมาคุยกันนะครับเพื่อแบ่งปันข้อมูลความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมด้วยคลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง2เหรียญนี้นะครับต้องบอกว่า2เหรียญนี้ ไม่ถูกหวยก็รวยได้นะครับสำหรับ2เหรียญนี้เพราะว่ามีการประกาศรับซื้อสูงถึง1 ล้านบาท ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ก่อนที่จะมาพูดถึงเหรียญใหญ่นะครับมาพูดถึงเหรียญในหลวงรัชกาลที่10ก่อน เหรียญในหลวงรัชกาลที่10นะครับต้องบอกว่าคือ ครูโด่งเนี่ย ได้เหรียญแบบนี้มานะครับแล้วก็ครูโด่งประกาศรับซื้อ เหรียญรัชกาลที่10แบบนี้นะครับใครมีเหรียญรัชกาลที่10แบบนี้สามารถติดต่อมาที่โด่ง SC 2375ซึ่งเป็น LINE ID แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage มี QR Code ให้ นี่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้เพื่อนๆพี่น้องถ้าเกิดใครมีก็ส่งรูปภาพหรือว่าวิดีโอเข้ามาเลยนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งจะรีบตอบกลับทันที เดี๋ยวมาดูง่ายๆเลยนะครับเหรียญที่ครูโด่งนำมาให้ชมนี่ไม่ได้เป็นเหรียญพระเศียร ตรงแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อคือเหรียญที่ครูโด่งมีเนี่ยอันนี้เป็นปี 2561 นะครับเห็นไหม2561 แล้วดูขอบของเหรียญเห็นไหมครับนี่ นี่อย่างนี้เห็นชัดหน่อยเนาะ นะครับนี่เห็นไหมเหรียญแบบนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อปิ้นนะครับนี่คือปั๊มไม่ตรง center นะครับขยับไปด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่ ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับทุกเหรียญทุกพศ ครูโด่งรับซื้อนะครับ200 300ถ้าเกิดเยอะๆหน่อยก็500 1,000ก็ถึงนะครับเนี่ยใครมีเนี่ยแบบนี้เนี่ยเห็นก็ขอบแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับแต่พิจารณาเป็นพิเศษก็คือปี 62 63 64นะครับเพราะว่า 62 63 64ครูโด่งยังไม่มี เราอยากเก็บเป็นแบบเป็นคอลเลกชันเนาะ ออกมาแบบนี้ก็รับซื้อนะครับแต่ขอให้มีแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบเหมือนกับโดนทุบมาข้างๆแล้วมาเสนอขายเนี่ยครูโด่งมองออกนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่านะอันนี้รับซื้อนะครับทุกเหรียญทุกพศเลย นี่ครับผมใครมีปิ้นๆแบบนี้ทักได้นะครับนี่เหรียญที่1ทีนี้มาถึงอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ก็ต้องบอกว่าครูโด่งทำคลิปไปอยู่1หนนะครับ2หนสิแล้วก็มีการราคาประกาศรับซื้อสูงมากขึ้นมีเพื่อนๆเข้ามาสอบถามแล้วก็ inbox เข้ามาสอบถามเยอะนะครับเหรียญแบบนี้มีอยู่จริงหรอก็ต้องบอกว่าเหรียญแบบนี้ครูโด่งเห็นมาแล้วนะครับครูโด่งเห็นมาแล้วนะครับนั่นก็คือเหรียญ5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปี 2529 เหรียญนี้ผลิตออกมาอยู่3 พศนะครับ2930แล้วก็31เหรียญที่มีราคาหลักล้าน อย่างน้อย600,000นะเพราะในหนังสือประเมินไว้อยู่ที่600,000นะครับแต่ตอนนี้น่าจะถึงหลักล้านก็คือปี 2529 เหรียญนี้ก็เคยเห็นนะครับในงาน160 ปีโลกศาสตร์นะครับท่านอาจารย์แต่ละท่านก็นำเหรียญเข้ามาโชว์นะครับปี 33 ก็เห็นอยู่2เหรียญ3เหรียญเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าคือ ครูโด่งมัวแต่ไปช้อปปิ้งเหรียญที่เขานำมาขายอยู่เลยไม่ค่อยได้เข้าไปชมอะไรมากมายเท่าไหร่แต่เหรียญนี้ยืนยันว่ามีจริงนะครับใครมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยไปดูเนี่ยตรงนี้ถ้าเป็นปี 2529 ละไม่ถูกหวยก็รวยได้แน่นอนยืนยันว่ามีร้านรับซื้อแน่นอนหรือว่าถ้าเกิดใครมีแล้วต้องการที่จะจำหน่ายหาที่จำหน่ายไม่ได้ปรึกษาครูโด่งนะครับเดี๋ยวครูโด่งพาไปเอาตังค์เนาะ โอเคครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับเหรียญนี้ครูโด่งเชื่อว่าหาได้อยู่นะครับเหรียญ50 สตางค์เหรียญสลึงครูโด่งก็รับนะครับนี่สำหรับเหรียญเนื้อปิ้นแบบนี้วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.